เอ้ย ปิดเว้ย เอ้าปิด <laughs> ออกมาไม่ได้ โอ้ นี่ครับ กดเรื่อยๆครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูว่าผีมันจะสนใจเราไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NRG Gaming TV นะครับผม วันนี้พี่จะมาสอนโหลดผีพังประตูเวอร์ชันผีโปรนะฮะ เวอร์ชันนี้ติดโปรด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมีแอป 7723 นะครับ วิธีการโหลดพี่เคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะ ลองกดเข้าไปดู ในนั้นมีการสอนโหลดด้วยนะ โอเค เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้นะฮะ ให้เราเลื่อนลงไปนะครับ จะเจอเป็นตัวนี้นะครับ ให้เรา ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้พี่โหลดมาแล้วนะฮะ โอเค เข้าไปนะครับ โอเค เข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะ เวอร์ชันนี้จะมีแค่ 7 ด่านนะฮะ แต่เวอร์ชันก่อนหน้านั้นที่พี่สอนโหลดไปนะครับ มี 8 ด่านเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ เรามาลองเป็นผีนะฮะ อันนี้ก็เลือกได้เลยนะฮะ เพราะว่าเวอร์ชันนี้โฆษณาไม่สามารถเข้ามานะฮะ เดี๋ยวเราเลือกเป็นสิงโตนะฮะ โอเค เข้าไป ให้คนเข้าไปนอนก่อนนะฮะ เข้าไปนะครับ เวอร์ชันนี้ อ้าว แล้วเวอร์ชันนี้มันเป็นโปรที่ไหนอ่ะพี่ เดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับผม นี่ครับ โจมตีมันก็ปกตินะครับ แต่ถ้าเรากด skill เอ้า พี่มันก็ปกติอะ แต่ว่าให้เรากดอีกหนึ่งครั้งนะฮะ นี่ครับ กดเรื่อยๆครับ นี่ <laughs> เจ๋งปะ ถ้าเรากดเรื่อยๆนะฮะ มันดูดิ ถ้ากดป้องกันเรื่อยๆนะฮะ เขาก็ยิงไม่เข้าแล้วครับ ครับ โอ้โห แรงเกิน ดูดิ <laughs> โคตรแรงอ่ะเพื่อนๆ มันก็มันดีนะ โอ้ย <laughs> แรงเกิน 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 ดูดิ เกราะป้องกันเรายังอยู่อ่ะ โอ้โห <laughs> ไม่ถึงวีก็แตกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไป มีไหน ประตูเวล4นะฮะ เพื่อนๆคนไหนอยากลองเล่นก็ลองไปโหลดตามนะฮะยายไปนอนไหนอ๋อยายมาอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> ยาย นี่ไง ชนะแล้วนะครับหัวใจเราหมดแล้วนะฮะแต่ว่าเรายังเข้าไปได้อีกเดี๋ยวเราลองมาเล่นด่านแยกล่างนะฮะ ด่านแยกล่างนะฮะ เวอร์ชันนี้ไม่ต้องกลัวโฆษณานะครับ no โฆษณา นะครับด่านแยกล่างเราก็จะมีร่างแยกมานะ เดี๋ยวเรามาดูว่าร่างแยกเรามันสามารถตีได้ไหม ร่างแยกตีดิร่างแยก ผมกลัวมันพังว่ะ โอ้โห <laughs> ไม่ทันให้ร่างแยกเลยอ่ะ <laughs> ไปไปไปอ่าฮะ ร่างแยกตีดิ อ๋อต้องให้เราตีร่างแยกถึงจะตีนะ ฆ่ายายนะฮะเรามีหัวใจ99ตัวนะฮะ ลองเล่นเตียงคู่นะฮะ ไปหาห้องใหญ่ๆนอนนะฮะ นี่ไงเตียงคู่ เอ้าปิดประตูกันหมดแล้วเหรอ แล้วพี่ทำไงอ่ะไม่มีห้องเฮ้ยผีอยู่ตรงนี้ <laughs> ผีอยู่ตรงนี้หนีหนี หนีก่อนหนีก่อน เอาตายแล้ว <laughs> ผีมาแล้วเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีห้องว่างให้พี่เลยเหรอเอาแล้วทำไงอ่ะ เขาไปนอนกันหมดแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่ข้างนอกเราไปพังประตูได้ไหมเนี่ย ยั่วผีนะฮะโหผีเลเวล2แล้วอ่ะเพื่อนๆเขาอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆฮัลโหล เฮ้ยเขาไม่ฆ่าเรานะเพื่อนๆน่าจะเป็นบอทนะฮะ หรือว่าเขาแค่แบบโดนเขียนโปรแกรมมาตีประตูอย่างเดียวเหรอ ไหนพี่ลองยืนอยู่ตรงนี้นะมันจะมาฆ่าพี่ไหม ซ่อมประตูได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอ้เฮ้ยอ๋อเขาจะไปเติมเลือดนะฮะไหนไหนไหน <laughs> ไม่โดนครับเดี๋ยวเราดูว่ามันจะมาฆ่าเราไหม เอาไม่มาไปแล้วไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกว่าอย่างนี้เราก็ไม่โดนฆ่านะเเราลองไปอยู่ข้างๆถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปนอนดิ สู้ๆครับ <laughs> สู้ๆครับ เฮ้ยมีช่องเปิดประตูว่ะเพื่อนๆเฮ้ยดูดิเพื่อนๆเปิดประตูได้ เอ้า อ๋อเปิดประตูได้ครับเพื่อนๆ <laughs> พี่รู้ละพี่มีของเล่นใหม่นะฮะเอ้ยแบตหมด พี่มีของเล่นใหม่เพื่อนๆเปิด เปิด <laughs> เฮ้ยอันนี้มันทำไมเปิดเข้าไปข้างในวะ เออเปิดเดี๋ยวให้เขาพังตัวนี้ไปก่อน เอ้ยปิดเว้ย เอ้าปิดเราขังผีนะฮะ <laughs> เราขังผีนะครับเพื่อนๆ <laughs> ออกมาไม่ได้โอ้ เอาขังแล้วเพื่อนๆ <laughs> มันน่าจะเป็นบั๊กนะฮะเอาว่ะเอาเรื่องว่ะมีของเล่นใหม่แล้วนะฮะ <laughs> ถ้าผีมันฆ่าคนไปหมดอะแล้วก็มันจะมาฆ่าเราไหมเพื่อนๆเพื่อนๆลองทายดูว่ามันจะมาฆ่าเราไหมเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูห้องเพื่อนให้หมดเลยนะ เพื่อให้เขาตายกันหมด <laughs> เปิดให้หมด <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูว่าผีมันจะสนใจเราไหม เฮ้ยเปิดประตูได้ไหม <laughs> ด่านนี้ก็แบบตลก <laughs> เปิดประตูได้ไหม ลองเปิดประตูครับ <laughs> เป็นไงเข้าไปดิ เพื่อนแห่งซวยฮะ <laughs> น่าจะเข้าไปแล้วนะโอ้โหสองตัวเพื่อนผีสองตัว เอ้ยเดี๋ยวเราปิดประตูตอนนี้นะ อ้าว อ๋อถ้า เขาไตหมดเราก็แพ้เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เพื่อนแห่งซวยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองหมวดนี้ดู มาลองหมวดนี้นะฮะ เราเปิดประตูเขาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะเขาจะปล่อยผีได้นะครับ หมวดนี้ปล่อยผีได้นะฮะ เอาพังประตูอย่างเดียวครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเล่นหมวดนี้ก็ลองไปโหลดมาเล่นดูนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย